สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำจากฐานการเรียนรู้สร้างศักดิ์ศรีกีฬาบริดจ์โดยมีครูอมพรศิลมา ครูปฏิวัติวิจารณ์ปรีชา และครูเจษฎาประคองบุญมาเป็นครูแกนนำ และมีนักเรียนแกนนำคือผม นายสุภรมกตัญญู นางสาวณัฐธิดาสายเปลี่ยน และเด็กหญิงทิชยธิดาสุดาสุด ก่อนที่พวกเราจะเริ่มดำเนินกิจกรรมในฐานการเรียนรู้สร้างศักดิ์ศรีกีฬาบริดจ์นี้ ผมจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเรามาเป็นนักเรียนแกนนำในฐานการเรียนรู้นี้ ซึ่งแรงบันดาลใจของพวกเราก็คือ พวกเราต้องการปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนเกิดความตระหนัก ในการมีสุขภาพที่ดีจากการเล่นกีฬา และการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ กีฬาบริดจ์เป็นกีฬาที่เน้นทักษะการวางแผน และมีรูปแบบกติกาวิธีการเล่น ที่เน้นไปที่ทักษะการคำนวณ ซึ่งเป็นทักษะทางคณิตศาสตร์ กีฬาบริดจ์ยังเสริมสร้างความอดทน ความมีวินัย ความเพียรพยายาม ความซื่อสัตย์และความสามัคคี พวกเราศรัทธาในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้น้อมนำหลักการทรงงาน ข้อที่ 12 ความเพียร และข้อที่ 13 ความสามัคคีมาใช้ โดยพวกเราจะเริ่มศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับกีฬาบริดจ์ไม่ว่าจะเป็นประวัติ กฎกติกา วิธีการเล่นในรูปแบบต่างๆ และนำเสนอในรูปแบบของการจัดนิทรรศการและกิจกรรม
และเหตุผลที่พวกเราเลือกอยู่ในฐานนี้นะคะ เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีในการรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อพัฒนาศักยภาพทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และพวกเรายังได้มีการจัดการฝึกซ้อม และการแข่งขันให้เหมาะสมกับกิจกรรม และสภาพร่างกาย มีอุปกรณ์ในการซ้อมที่เพียงพอต่อจำนวนผู้เล่น และยังมีการวางแผนในการเล่นและการแข่งขัน มีการจัดเตรียม สถานที่ในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน สิ่งที่พวกเราได้รับจากการทำกิจกรรมนี้นะคะ เรายังได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬาบริดจ์ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติมากมาย นอกจากนี้เรายังได้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับเพื่อนสมาชิกในทีม หลังจากการทำกิจกรรมแล้ว เรายังได้มีการจัดเก็บอุปกรณ์และสถานที่ให้สะอาดและเรียบร้อยอยู่เสมอ การทำกิจกรรมนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการทำความเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งก่อนและหลังการแข่งขันอีกด้วย
การที่เราได้มาอยู่ในฐานการเรียนรู้สร้างศักดิ์ศรีกีฬาบริดจ์ในครั้งนี้ พวกเรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อ พระราชดำริหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และที่สำคัญฐานการเรียนรู้สร้างศักดิ์ศรีกีฬาบริดจ์สำเร็จได้ในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร คุณครู ที่ให้การสนับสนุนและให้ความรู้ และประสบการณ์ในการทำงาน ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้เวลาอย่างเต็มที่และที่สำคัญ ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่ให้ความรักและความสามัคคีเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ